สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับในนำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 18 มีนาคม 2565 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเจอในช่องทางเฟซทางใดก็คือเป็นการคัดลอกโดยบ่ได้รับอนุญาตครับ มื้อวานนี้หลุดครับบ่มาเลยครับ มื้อนี้มาแก้มือจากสถิติเก่าๆของแอดก็คือมื้อนี้ต้องมาครับ มื้อนี้ต้องมาต้องปังครับ ครับมาตามต่อครับมื้อนี้ เลขเด่นเลขวินครับ เลขชุดคือ13586ครับ เลขเด่น เด่นทักษาครับ13586วิ่งรูด1กับ3ครับ ถ้าเป็นตัวเดียวเป็น1ครับ มื้อนี้มัก1ครับ ถ้าเบิ้ลก็เป็น33ครับ ถ้าผู้ใดการพลาดกัน11น้ำครับ33ครับแต่ว่าแอดเน้น33ครับ2ตัวเจาะครับ13 15 16 18 30 35 36 38ครับ ครับบัดนี้มาเบิ่ง3ตัวครับชุด3ตัว ที่แอดจัดมาให้ก็มี135 358 586 836 138ครับ ตัวระวังครับ ระวังหาครับมื้อนี้ระวังหา เน้น57 58ครับ ตัวกันตัวระวังครับ ถ้าเป็นวิ่งรูด3ตัวก็เป็น1เป็น3เป็น5ครับ มักกะ135 138ครับ3ตัวสำหรับแอดมากเด้อครับ ถ้า2ตัวก็13กับ36ครับ ครับก็มีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณสำหรับ แฟนๆที่เบิ่งแล้วก็ เบิ่งโฆษณาให้สักนิดหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับสวัสดีครับ